อัปเดตใหม่ใน map Grow a Garden ตอนนี้เราก็กำลังรอเวลาการอัปเดตอยู่นะครับ ทางแอดมินก็มีการมาแจกอีเวนต์ต่างๆ มากมาย ตอนนี้จะเป็นในส่วนของตัวฝนช็อกโกแลตนะครับทุกคน ประกาศฉุกเฉิน ประกาศฉุกเฉิน ขณะนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น แผ่นดินไหวเนื่องจากภูเขาไฟระเบิด ขอให้ทุกคนหลบอยู่ในที่ปลอดภัย ก่อนเข้าไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆกันนะครับทุกคนไปไป let's go
โอ้เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนอยู่ๆก็มีภูเขาไฟปะทุออกมาจากพื้นดิน และเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น ตอนนี้ภูเขาไฟกำลังยิงถล่มมาที่แปลงผักของเรา มีสถานะใหม่เกิดขึ้นกับผลไม้นะครับผมขอให้ทุกคนโชคดี <laughs> โอ้ยทุกคนเป็นฉากที่ค่อนข้างสวยนะครับ ถือว่าทำอีเวนต์มาใหม่ค่อนข้างตื่นตาตื่นใจกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่าวันนี้พี่สิบก็มาเก็บบรรยากาศอุกกาบาตตกนะทุกคนนี่ก็จะได้เป็นสถานะใหม่นะครับผมเป็นติดลูกไฟแบบนี้เลยนะทุกคนอ่าก็ใครได้เป็นผลไม้อะไรก็มาคอมเมนต์กันไว้ใต้คลิปกันได้นะครับส่วนในเรื่องของสถานะนี้จะบวกอะไรกี่เปอร์เซ็นต์ก็เดี๋ยวรอไปดูในวิกิกันได้เลยนะครับผมโอ้ยยังไม่ปัดหยุดปะทุเลยครับทุกคนอีเวนต์นี้มีชื่อว่า
ส
Volcano นะครับจะมีรูปสัญลักษณ์ภูเขาไฟอยู่ที่ขวาล่างนั่นเองนะทุกคนอ่าตอนนี้ก็ภูเขาไฟเริ่มสงบลงเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่สถานการณ์ตกกะปิเอ้ยปกติครับพี่ซีซึ่งในช่วงเวลาก่อนจะอัปเดตนะครับทางแอดมินก็จะแจกอีเวนต์มาเรื่อยๆอย่างตอนนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ดิสโก้นะครับจะทำให้ผลไม้เรืองแสงวิบวับวิบวับเหมือนต้นถั่วด้านขวาของพี่สิบแบบนี้เลยซึ่งถ้าหากใครนะครับมีเวลาพี่สิบแนะนำนะให้มาเตรียมตัวนะครับก่อนอัปเดตเพื่อรับอีเวนต์ต่างๆกับเพื่อนๆหรือมาเต้นมาจอยกันได้เลยนะครับ
แต่ถ้าหากเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้ มีบริการรับฟาร์มและยังมีไอเทม map Roblox ต่างๆ แถมยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่ทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ถึง อ่าในระหว่างนี้เราก็เต้นกันไปให้สุดโยกไปให้สุดแล้วหยุดที่ตอนนี้นะครับมีไข่แมลงมาพี่สิบขออนุญาตไปทำการซื้อไข่แมลงก่อนนะทุกคนห้าล้านนี่ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่เคยเปิดได้แมงปอเลยโอ้อีเวนต์จบเรียบร้อยและนอกจากนี้ก็ยังมีอีเวนต์ฟ้าผ่ามาพร้อมกับพายุฝนกันด้วยนะครับคุณผู้ชมแล้วจู่ๆก็มีลิงยักษ์ออกมานอนอาบแดดกลางวันแสกๆเลยครับผมนี่มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยและท้ายสุดก่อนเกมจะอัปเดตก็มีดีเจมาเปิดเพลงให้เราฟังด้วยครับผมแท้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 และในที่สุดเกมก็อัปเดตแล้วนะครับพร้อมกับแจกสัตว์เลี้ยงนั่นก็คือ Cooking Owl หรือว่านกฮูกย่างนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนจะได้ประมาณสองตัวนะแต่พี่สิบได้ตัวเดียวเพราะว่าพี่สิบหลุดเกมช่วงอัปเดตโอ้ยค่อนข้างน่าเสียดายเลยนะครับผมและก็มีในส่วนของตัวที่ craft ใหม่มานะครับอาจจะก็จะเป็นหมีน้ำผึ้งนั่นเองนะครับมีให้ craft ก็จะเป็นในส่วนของพวกสปริงเกอร์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอ้โห มีสปริงเกอร์ค่อนข้างหลากหลายเลยนะทุกคนและยังมีให้ craft ในส่วนของตัว anti-bee อีกด้วยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ครับก็เป็นสปริงเกอร์อะไรครับเนี่ยเหมือนต้นมะพร้าวเลยครับก็จะใช้เป็น coconut dragon fruit mango นะครับแล้วก็สปริงเกอร์ในการ craft นะครับคุณผู้ชม นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นเหมือนกับปืนสเปรย์อันใหม่ด้วยนะครับใช้ในการ craft นะทุกคนเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูเมล็ดดูสิครับว่ามันจะมีเมล็ดพันธุ์ใหม่อะไรหรือเปล่านะครับอ้าวตอนนี้มี Ember Lily ขายนะครับจะมีเป็น sugar apple นะครับน่าจะเป็นลูกน้อยหน่าหรือเปล่านะ sugar apple นะครับก็มีเพิ่มมาอยู่ที่ หนึ่ง อันนะทุกคนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับและในส่วนของเกียร์ล่ะเมื่อกี้มันเหมือนจะมีสเปรย์ให้เรา craft ใช่ไหมเดี๋ยวพี่สิบต้อง warp ไปดูก่อนนะครับว่าตัวเกียร์จะมีอะไรมาเพิ่มนะครับอ่ะขออนุญาตเปิด shop แป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ไป let's go โอเคครับอืมนี่ไงครับทุกคนจะมีเป็น cleaning spray นะครับผมเป็นปืนเหมือนเอาไว้ทำอะไรสักอย่างนะซื้อแล้วก็จะได้เอามาใช้ติดตัวนะครับผมยี่สิบอันนะตอนนี้นะพี่สิบซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อหนึ่งครั้งได้หนึ่งได้สิบอันนะทุกคน แล้วเราก็เอาไปใช้ได้หรือว่าจะเอาไป craft ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วตอนนี้ครับโอ้ดิสโก้มาอีกแล้วทุกคนโอ้โหแจกอีเวนต์หนักมากครับทุกคนก็ช่วงอัปเดตเกมนะพี่สิบแนะนำให้เข้ามา login เอาไว้นะครับเพราะว่าเขาจะปล่อยอีเวนต์ปล่อยกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับทำให้ผลไม้ของเพื่อนๆนะครับติดสถานะต่างๆทำให้มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับอีเวนต์นี้นะครับก็ยังมีตู้ craft แพ็กเกจใหม่พร้อมกับเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับทุกคนอ่าขอดูซิว่าแพ็คใหม่มีอะไรบ้างหู dragon pepper นะครับเป็นพริก dragon เหรอพริกมังกรเหรอน่าจะเป็น dragon fruit หรือเปล่านะทุกคนแก้วมังกรปะพริกแก้วมังกรอันนี้เหรอนี่สามารถ craft ได้นะครับผมก็จะโอกาสก็จะประมาณนี้ item craft ต่างๆก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสามารถเข้าเกมมาดูกันได้นะครับไปดูซิว่ามีผลไม้อะไรมาใหม่บ้างอ๋อมันเป็นผลไม้จากอีเวนท์ที่แล้วทั้งหมดเลยนะทุกคนนี่ครับซึ่งเป็นอีเวนต์ก่อนที่มันอัปเดตนี้นะโอ้แล้วจะมีอะไรมาใหม่ด้วยอยู่ข้างล่างครับผมบีแบรมนะครับเป็นผลอะไรเนาะอันนี้ครับน่าจะเป็นผลใหม่เหมือนกับมันต้องใช้อันนี้ในการ craft วัตถุต่างๆด้วยนะทุกคนโอเคครับสำหรับวันนี้พี่สิบก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู